สวัสดียามเย็นนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมดู ตอนนี้ก็ข้างในอยู่ไม่ได้ครับผมตั้งเต็นท์อยู่หน้าถนนหน้าหน้าหมู่บ้านครับผม ตั้งเต็นท์ เพราะว่าข้างในบ้านอยู่ไม่ได้แล้วครับผมต้องออกมาอยู่ข้างนอกกันหมด ออกมาอยู่ด้านนอก ตั้งเต็นท์ แล้วก็มาตั้งอีกเต็นท์หนึ่งครับผม นี่ครับผมสถานการณ์น้ำท่วม อยากให้มันยุบเร็วๆอยากขับกลับอยากกลับเข้าบ้านมากนะ อยู่ข้างนอกมัน ทำอะไรลำบากเนาะ แต่อย่างว่ามันก็ต้องทน ตั้งเต็นท์อยู่ข้างนอกกันหมดครับผมข้างในอยู่ไม่ได้ น้ำมันก็ขึ้นเรื่อยมันไม่นี่เลย แต่มันก็เริ่ม อันนี้แล้วแต่ เดี๋ยวคอยดูติดตามพรุ่งนี้ไปเรื่อยๆครับผมว่ามันจะ มันจะลดอีกหรือมันจะขึ้นอีก แต่อยากให้มันลดนะ แต่น่าจะลดแล้วตรงนี้ไม่ไหลแล้วครับผม คอยดูพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ก็ในประมาณนี้นะครับผมพอหน้าทางก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับผมตรงนี้ เพราะเมื่อเช้านี้มันยังไหลอยู่ใช่ไหมครับผมเมื่อเช้ามันดันมามันยังไหล แต่ช่วงเย็นมันนี่มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันก็น่าจะ พรุ่งนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้ครับผมนะทำคลิป ทำคลิปลงไปเรื่อยๆครับผมจนกว่ามันจะยุบครับผม เขาได้ปลากันเยอะเลยครับผมปลา ใหญ่ๆนะ แล้วก็ ตอนนี้ไม่อยากจะเดินไปทางไหนเลยบอกนิด เท้าไป นิ้วนิ้วเท้าไปหมดแล้วครับผม เละเป็นอะไรเลย บริเวณรอบๆอันนี้หน้าหมู่บ้านหน้าปากทาง หน้าปากทางใหญ่ แต่ข้างหน้านี้ยุบแล้วพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นนิดหน่อย ผมอยากให้มันลงไวๆครับผม มัน ยังไงมัน มัน มันไม่เหมือนอยู่ในบ้านตัวเองเนาะ อยู่คนส่วนมากแล้วมันก็มีเสียงลงเสียงดังอะไร แล้วผมก็ เป็นคนแบบ อยู่คนเยอะไม่ได้ มันยังไงไม่รู้มันทำอะไรไม่ แต่ก็ต้องทนอยู่ครับผม เริ่มแล้วมันก็ยุบมากแล้วนะครับผม ก็โอเคอยู่ แต่ตั้งเต็นท์ก็ ตั้งเต็นท์ข้างนอกอยู่ข้างนอกด้านนอก ตั้งสองเต็นท์ อุ้ยปวดนิ้วมากเลยตอนนี้ปวดตุ๊บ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 เลย ดูครับผม โอ้ เจ็บนิ้ว นี่แหละครับผม สถานการณ์ยามเย็นแต่ก็ เห็นตรงน้ำข้างหน้าแล้วก็ยังพออุ่นใจหน่อยว่ามันยังไม่ไม่ไหลเพิ่มแต่ แต่ทาง ทางด้านข้างตรงนี้ยังไหลอยู่ครับผม มันน่าจะมาจากบ่อ มันจะมีคลองอยู่ตรงข้างๆวัดครับผม มันจะมีอยู่คลองหนึ่งครับตรงนู้น มีอยู่คลองหนึ่งเพราะว่าตรงนี้ยังไหลอยู่ ถ้าตรงนี้หยุดหยุดนิ่งเมื่อไหร่มันน่าจะออกข้างหลังได้ ไม่อยากจะเดิน <laughs> ไม่อยากจะลงน้ำเลยตอนนี้ นี่ สถานการณ์แต่ละซอยนะครับผม มีแต่น้ำครับผม ไปไหนกันเนี่ย ไปด้วย ไปด้วยจะใช่
นี่เนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมเปรี้ยวไปงั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ้ย เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรือจะคว่ำไม่ผ่านโทรศัพท์ล่วงเลยนะ
พายยังไงวะ <laughs>
เฮ้ยทางมันอยู่ทางนี้ทำไมจะเข้าป่าถอยหลังมา โอ้ตาย
อ้าวมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
ตายแล้วคนพายเรือไม่ไป
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ล่ะเรือ
เอาเอา
อืมมั่นใจนะกูพายได้
เฮ้ยอะไรพายเรือถอยหลังอ่ะบะ
เอาคอยดูเถอะนะ
กลับหน้าดิ
กำลังจะกลับเนี่ย กำลังกลับแล้วนะเห็นไหม หักห่วงมา
โอ้ตาย
เออนั่นดันมาเออนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยเดี๋ยวกลับหัวก่อน
มึงทำไมไม่เอาเอาไม้พายเลยปัดล่ะ เอากดพื้นแล้วก็ปัด
ก็กดดิ
โอ้จะได้ไปมันนะวันนะวันเนี้ย ตายห่าเลย
โอ้ย
เออ
เออเนี่ย แกเชื่อฝีมือหน่อยเถอะ
เฮ้ยไม้พายจะตีกล้องมันละ
นี่ไม่ได้เห็นไหม
พายเรื่อยๆครับผมนี่ครับผม ซอยในหมู่บ้านครับผม
เรือตั้งเหี่ยวน้ำเหมือน
กูต้องเอาขาช่วยแล้วล่ะ
โอ้ผมว่าตีหน้าวะ ฮะ ว่าตีหน้าแน่เลย
เออ ไม่ตีเราไป กูลงก่อนดูลงไปไม่ถึงไหนนะ อ่า
เดี๋ยวขอดูสถานการณ์แล้วกัน
แล้วก็จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมโอ้ยเก่ง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ